เฮ้ยพีท เขานี่คือใครก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ แกเนี่ยมาทำอะไรก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นบริวารสมิงพระนะ ก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ดูฮะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็มากับน้องพีทด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมกับน้องพีทนะครับจะกลับไปดูสมิงพระที่ผมเนี่ยได้เอาลูกประคำนะครับ ได้ไปแขวนคอไว้นะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมกับน้องพีทเนี่ยจะกลับไปดูนะท่านผู้ชม ว่าแกเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามเพจและ YouTube หน่อยนะท่านผู้ชมนะ ก็เพจผมเนี่ยเปาเดินสำรวจป่าเลยนะครับ ก็ฝากติดตามหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันแล้วท่านผู้ชมไป นี่นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับน้องพีทนะครับกำลังจะไปตรงที่สมิงพระนะท่านผู้ชมนะ ไปฮะก็จะอยู่แถวๆข้างบนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรานะไปดูนะว่าจะเจอหรือเปล่านะ ดูเถาวัลย์เลยท่านผู้ชมนะทนมากเลยท่านผู้ชมนะ ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ ไปฮะเจอเพชรเดี๋ยวเราลองแยกหาดูนะ เดี๋ยวเองไปทางนู้นนะเดี๋ยวพี่จะไปฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวผมกับน้องพีชเนี่ยจะลองแยกกันตามหานะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่โซนไหนนะท่านผู้ชม เฮ้ย พี่เสียบ เจอไหมท่านผู้ชม พีท มานี่ดิพีท เร็วๆอยู่นี่อยู่นี่ พี่เร็ว เฮ้ยมาดิมาดูดิ เจอว่านั่นนะ ท่านผู้ชม เจอนะ
อะไร
เจอป่ะอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย นอนที่เดิมเลยพี่
เออไม่ไปไหนนะท่านผู้ชมนะ
กิ้งลงมาข้างล่างหน่อย
ไหนพี่ลองเดินเข้าไปดูหน่อย โหพี่ดูดิ อยู่นี่แหละพิษไม่ต้องไปใกล้หรอก ท่านผู้ชมใช่ไหม เอาไงดีวะพิษแกเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะท่านผู้ชม แกเนี่ยได้กิน อะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ
อืม
แกเนี่ย น่าจะหิวนะท่านผู้ชมนะ
น้ำไม่ได้มาเลย
ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะท่านผู้ชมนะ
เขาไปดูใกล้ๆ นั่งเฝ้าไหม
เดี๋ยวเราจะรอดูสักพักหนึ่ง ว่าแกเนี่ย จะรู้สึกตัวหรือเปล่านะ ดูดิเจ้า อยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะ ขยับตัวได้นะพี่นะดูดิ
ใช่พี่ขยับตัวด้วยนะ
เสียงอะไรวะพิษ เสียงอะไร
ไม่รู้
ได้ยินเสียงปะเหมือนเสียง
เสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยพิษ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
พี่ครับ เฮ้ย มันคือตัวอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ย
เฮ้ยพี่สมิงขยับ
เฮ้ยพีท เขานี่คือใครก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ แกเนี่ยมาทำอะไรก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นบริวารสมิงพระนะ ก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ดูวะ แกทำอะไรก็ไม่รู้นะดูดิ พีท
พี่
อาจจะเป็นบริวารสมิงพระก็ได้นะ ดูดิ เหมือนมันมาช่วยนะ
มันเอาลูกประคำออกดูพี่นะ
เฮ้ย มันโยนลูกประคำออกไปแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ
เดินตามไปดูพี่
เฮ้ย ทำไมไปคนละทางอ่ะ
เอาเดินไปทาง
เขาเดินไปทางนู้นแล้วท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยพี่แกมองเราปะ
แยกทางกันไปนะ สมิงพระไปฝั่งนู้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอ๊ะ มาดูนะ แต่กินในรูปประคำอยู่ตรงไหน
นี่เป็นแบบนี้แหละ
อยู่ไหนพี่ โอ้แล้วสีมันเนียนมากเลยนะท่านผู้ชม
เห็นมันโยนทิ้งนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เหมือนกับว่ามันเข้ามาใกล้มากเลยนะท่านผู้ชม
นี่
อ๋อนี่ฮะท่านผู้ชม แต่กี้ได้สมิงพระไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะ ผิดแปลกใจมากเลยที่นี่คือตัวอะไรผมขาวๆ
ไม่รู้อะ คนที่อยู่ในถ้ำอะพี่
เดี๋ยวเราลองตามไปดูวะ
ไปดิไป
นี่แกเนี่ยเดินมาฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะลองไปตามหาเขาดูนะ พีทแกเนี่ยไปฝั่งไหนละ
เฮ้ยพี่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 
ไหน คือตัวอะไร
นี่นี่นี่
นกก็เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นนั่นนั่น นี่นี่
ไหน
นั่นนั่งอยู่นั่นน่ะ
ไหน ใช่เปล่า ลองดูดีๆใช่เปล่า ไหน
ใช่วะพี่
อยู่ไหนล่ะชี้ดูดิ
เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
ตรงนั้นน่ะ หัวขาวๆเลย พี่ไม่เห็นเหรอ
โอ้อะไรพี่ ไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม ต้องพี่ชี้เนี่ย พอดีตาฝาดหรือเปล่า
ไม่รู้
น้องพี่เนี่ยอาจจะตาฝาดนะท่านผู้ชมนะ ไปพี่ไป เดี๋ยวเราจะลองไปดูฝั่ง โน้นนะท่านผู้ชมนะ แต่กี้นี่น้องพี่บอกว่า เห็นอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ น้องพี่เนี่ยตาฝาดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ไหนพิษเองเห็นตรงไหนตะกี้นะ ฮะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
เนี่ย
ตรงนั้นนะ
เออ
แล้วนี่เองเจอป่ะเนี่ยไหนเองลองดูดิเจอป่ะเนี่ยอยู่ไหนแล้ว
ไม่เจอสงสัยน่าจะตาฝาดพี่
อ๋อ น้องพี่น่าจะตาฝาดนะท่านผู้ชม ไปพี่ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนี้เพราะว่าตะกี้นี้เราเนี่ยเห็นแกเนี่ยมาแถวๆนี้นะท่านผู้ชมนะ แกเนี่ยจะไปทางนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ แน่ใจนะท่านผู้ชมแต่เราเนี่ยลองไปดูนะ เผื่อแกเนี่ยเดิน มาเส้นนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวว่าพี่
ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ค่อยๆมานะพี่ โอ้ ปลวกนี่ลูกใหญ่มากเลยท่านผู้ชม พี่ดูปลวกดิลูกใหญ่มากนะ
อืม มดมด
ไป หมดอะไร
มดมดมด
ทำได้ดิ โห ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนนะท่านผู้ชม มันรกมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้จะไปยังไงดีนะ พี่ไปยังไงดี มดก็เยอะ ไหนเดี๋ยวพี่ลองกลับไปดูได้ไหม นี่นะ มาพี่มาค่อยๆมา
ไปน้องพี่ไปน้องมดมด
มดนี่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ เร็ว ค่อยๆมา ดูมันม้วนนะท่านผู้ชมนะ ไปอ่ะไปเดี๋ยวเราเอาตามหากันต่อ พี่ระวังหนามด้วยนะ แกไปไหนแล้ววะพี่ เฮ้ยพีท ข้างในนี้อาจจะเป็นโพรงของแกก็ได้นะ
ลงแล้ว
ไม่รู้สิ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในเนี่ยมันเหมือนมี โพรงมากนะทุกคน เหมือน โห พักอาศัยได้เลยนะครับเนี่ย กันไปหมดเลยแล้วข้างในแล้วมันก็จะโล่งๆนะท่านผู้ชม ดู ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ อันตรายมากนะท่านผู้ชม ไม่เจออะไรเลยอะ ไปไปไป ตอนนี้ก็เย็นแล้วพิษเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้นะเดี๋ยวผมกับน้องพีชเนี่ยจะขอตัว กลับบ้านก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเราจะเจอข้างนอกท่านผู้ชม ไปพี่ไป ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมกับน้องพีชก็ได้ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะท่านผู้ชมนะก็วันนี้ผมกับน้องพีชนะครับไปเจอเข้ากับ ใครก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะแปลกหน้ามากเลยนะท่านผู้ชม เป็นผมขาวๆนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ผ้าถุงเนี่ยลายไทยหน่อยนะ เป็นใครก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะไม่เคยเจอเลยนะครับ ก็วันนี้ผมกับน้องพีชเนี่ยขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องพีชเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมและน้องพีชเนี่ยขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ